ส้มตำค่ะ ตำทุกวันเลยวันนี้ทีนี้เม็ดกระถินค่ะ
คุณหน่อยเกิดลำตะคองหรือจังหวัดไหน
นี่ อยู่ภาคอีสาน ภาคอีสาน
เลขนะจ๊ะไม่รู้
นี่นะคะ นี่คือ
ที่สาย
ปลูก จะพอเดือนหรือว่าเป็นเดือนแล้วก็ไม่รู้ ตั้งใจทำเหมือนงอกอะค่ะ
กวางตุ้ง
ส่วนอันนี้ปลูกพร้อมกัน ผักชีลาว
ดูข้าวต้มฉันด้วย
ทำให้มัน แน่นๆ
ข้าวฉันด้วยฉันปวดฟันฉันกินอะไรไม่ได้แล้วเจ็บคอด้วย
นี่แกงป่าค่ะ แกงป่าน้ำขลุกขลิก ทำให้ฝรั่งแกงป่าหมู ส่วนนี้ข้าวต้มค่ะข้าวต้มของป้า น่าสงสาร ป้าเจ็บเหงือกนะคะเหงือกฉีกตั้งนานแล้ว เดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นไม่ยอมไปหาหมอ ตอนนี้กำลังระทมอยู่ วันนี้ป้าก็เลยไม่ได้กินให้ดูเพราะว่าซดข้าวต้มไปแล้ว
โดน เช้าเมื่อวานนี่กินข้าวตอนเช้ามื้อเดียวไม่ได้กินอะไรอีกเลยมัวแต่ปวดฟัน
แม้แต่ข้าวเหนียวยังกินไม่ได้ใช่ไหม
ตื่นขึ้นมาตัวสั่น
ป้าที่น่าสงสาร
แปรงฟันทั้งวันด้วยเนี่ยมันปวดแล้วก็ไปแปรง
ฝรั่งเป็นฝรั่งตากผ้า
ฝรั่งกำลังตากผ้าอยู่
ฟันแปรงฟัน
ลองเปลี่ยนยาสีฟันดูไหม เอาที่มัน ที่เขาโฆษณา
มัน ตาหยาแก่นั่นหนูไม่หอม
ก็มีความทุกข์บิน ปลา
กินข้าวต้มกับ
เพี้ยน ปลากระมัง
หมู
ปลาใสๆ
หมูทอด จะสับสับละเอียดละเอียดแล้วก็ไปคั่วในกระทะ
เฮ้ยเราไม่มีขา
กับข้าวข้าวต้มของป้ามี
3 โล
มันมีขาสักดุนแล้วไม่เห็นในโต
คลองอยู่จังหวัดอะไรเขื่อนลำตะคอง
โหล่า
นะ
โคราช
จริงเหรอ
ลองกินดูสิแกงป่า
ฮะ แล้วใครพูดไม่เคยพูดโคราชสักคนเลยไหมคะดูดิ
เสียดายมันนั้นอ่ะ
มันอ่อน
อ่อนมันก็เลยสีดำๆ
เดี๋ยวมันจะแห้ง มันแต่มันหอมนี่
ที่หั่นละเอียดก็มี นั่นไง ตอน
ไอซีดานเรานี่ประมาณ5 โล เพราะว่าปลาเขาหามา3 โลกว่า
นี่คือเบี้ยผัก
5 โล 10 โลนั่นหรอมั้งซีดาน
เพาะเอง จะได้กินง่ายๆ <laughs> ลองต่อนปลาร้าดิ ใส่ไปต่อนหนึ่งอ่ะ นั่นไงเห็นก้างๆอยู่แต่ก้างนิ่มนะ
ป่านนี้กิโลละ เอ๊ 3 กิโลกว่า
ที่เขี่ยๆนี่เขี่ยหาต่อนปลาร้านะคะ
เละเทะตุ้มเป๊ะไปหมด
ช่วยเสร็จ
เพราะตั้งแต่เปื่อยหมดแล้ว
กลิ่นมันบ่มีแล้วไง
มีแต่ตอนเปิด
อืม
นี่ค่ะ แม่บ้านของหมู่บ้านเขาเอามาฝาก เมล็ดกระถิน แกงป่าหมูแบบน้ำขลุกขลิก อุ้ย เม็ดกระถินเลย ยังเหลืออีกเป็นกะละมังอะ
เอาใส่แกงเลย
เอามาให้ทีนึงเป็นกระสอบ
เนี่ย ผัดอย่างเงี้ยใส่แกงเนี่ย หมูแห้งซะ
ป้ามาให้กำลังใจ
ผัดกับผักหินไม่ใช่เหรอ
โอ้ย บ่เอาอ่ะ มันไอสาบ มันไอเอือน ฝรั่งตากผ้ายังไม่เสร็จ อันนี้ไม่มีใครกินให้ดูเลยค่ะ ป้ากินไม่ไหว นี่ลองชิมดูสิ
เจ็บ เจ็บแกงนะ เจ็บเลย เจ็บ เจ็บ
แซ่บแล้ว ผู้ใดเฮ็ดล่ะ
เนี่ย เอ็ดแต่กูเอ็ดอาจจะเจ็บกว่านี้เลย
มาอายหอมที่เราหมูเอ็ดอะ
นั่น เห็นบ่ ถ้าได้ใส่มะเขือขืนสักหน่อยนะ อร่อย
เหลือคือแกงเนื้อนะ เอาแกงนะจี้เลย เอาแต่หมูแกงหมูนั่นก็หากินอีก อาหารจานเดียว เสียงฮือกับใครได้น่ะ นะ
เสียงเบเบ้คน
เป็นไรลูก หืม เป็นไรนอนอย่างนั้นน่ะ มานี่มาหายายมา ว่า เป็นอะไร มาอยู่ก็เป็นอย่างนั้นไปว่าเลย ว่ามานี่มา เป็นไรอ่ะ เจ็บอะไรลูก เจ็บอะไรอะ
แซ่บแท้ๆ เด้
หัวปวดหู ปวดหู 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 ปวดของหู ปวดมากๆ บ่เรียนหนังสือ ปวดหู
เด็กน้อยบ่ได้ 9 ขวบ 10 ขวบก็ออกลูกมาคนละคนละคน ประเทศมัน ประเทศอินเดียแน่ๆ เลย
เอาละค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าค่อยดูป้ากินให้ดู สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ